สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเราฟันวิทย์คีรพัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์นะครับ ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะโชว์นะครับ คือสิ่งนี้นั่นเองครับทีวีไม่ใช่ครับ อันนี้มุกครับ อันนี้ก็มุกนะครับแล้วสิ่งที่จะมาโชว์จริงๆ คือเกมครับผม วันนี้ผมมีแขกรับเชิญก็คือ CVPK กับวัดเคนะครับ วัดเคก็อยู่นี่นะครับ ส่วน CVPK เนี่ยนะครับ จะเชิญออนไลน์นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะออนไลน์หรือเปล่า งั้นไปดูกันเลยครับปึ๊บครับโทรศัพท์แป๊บ อันนี้ cast เกมนะครับ อันนี้นะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมเลือกโหมดจากทางด้านบนนั้นนะครับ ซึ่งข้างบนนี้นะครับ ยังมีอีกครับ Fortnite กด 1 Team Deathmatch กด 2 Hardpoint กด 3 Search and Destroy กด 4 Domination กด 5 Practice with AI กด 6 นะครับใครเอาหมวดนะครับ
AI ครับ
แต่ผมว่า Hardpoint ดีกว่า เพราะว่าเห็นคนเขาชอบเล่นกันนะครับ Hardpoint เห็นว่า new คนก็เลยเล่นนะครับ แล้วผมก็เลือก map เองไว้แล้วก็คือ ไฟ
Firing Range
ใช่ครับผม ก็นะครับ มา go วันนี้นะครับ ผมจะลุยเดี่ยวนำโด่งไม่กลัวใครนะฮะเอาป้ามีอะไรอีกเนี่ย โอ้โหเทมเป็ดนี่โหดจะมัดฮโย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 ตีเดี๋ยวไปเอา The Armor ก่อน ต้องไปเอา The Armor ก่อน The Armor ก่อน